ใครที่อยากได้เสียงเอฟเฟกต์เหมือนเหล่ายูทูบเบอร์เขาใช้กัน วันนี้ตาลมีเทคนิคมาบอกง่ายๆ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับตาลในช่อง Robot Infinity วันนี้ตาลก็จะมาแชร์เทคนิคการโหลดเสียง Sound Effect จาก YouTube มาใช้กัน ใครที่ชอบดูคลิปของเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลาย
Okay.
สิ่งที่ขาดไม่ได้ในคลิปวิดีโอของเขาคือการใส่เสียง Sound Effect ลงไป ทำให้คลิปของเขาเกิดความน่าดูยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแล้วไม่น่าเบื่อ ดูแล้วสนุกสนาน ดูแล้วอินตามหรือคอยตามกับคลิปวิดีโอของเขา เช่น เหมือนเขาเล่าเรื่องหลอนๆหรือเล่าเรื่องผี แล้วเขาก็ใส่เสียง Sound Effect ลงไป เสียง Sound Effect หลอนๆลงไป ทำให้เราอินตามแล้วก็คอยตามสิ่งที่เขาเล่าเรื่อง นั่นแหละครับ เป็นการเพิ่มอรรถรสในการทำคลิปวิดีโออีกอย่างหนึ่ง ทำให้คลิปวิดีโอของเราน่าดูยิ่งขึ้น ดูแล้วไม่น่าเบื่อ ดูแล้วสนุกสนานอินตามในสิ่งที่เขาเล่าเรื่องให้เราดู โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้เสียง Sound Effect เหมือนเหล่ายูทูบเบอร์เขาใช้กัน วันนี้ตันก็มีเทคนิคมาบอกง่ายๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Robot Infinity ด้วยนะครับ โอเคเราไปเริ่มทำกันเลย โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่คำว่า YouTube ของเราเลย เข้าไปที่ YouTube ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ตรงค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Sound Effect เสียง แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ โอเคนะ เมื่อเรากดเข้ามาค้นหาเข้ามาแล้ว ให้เราเลือก Sound Effect ที่เขานำมาแจกฟรีใน YouTube นะครับ นี่ก็มีเยอะแยะเลยครับ แล้วก็เลื่อนหาดูนะครับ นี่เขาบอกว่าแจกฟรี เอฟเฟกต์ แจกเสียง เอฟเฟกต์ฟรี พันเสียง โอเคนะครับ มันก็มีเยอะแยะนะครับ สมมติว่าเราจะเลือกเอาอันนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็มีเสียง sound effect มากมายเลย ต่อไปเราจะนำเสียง sound effect นี้ไปใส่ในคลิปวิดีโอของเรานะใช่ไหมครับ เราก็กดคำว่าแชร์ก่อน เราจะโหลดเอาวิดีโอนี้ก่อนนะครับ คำว่าคัดลอกเลย กดแชร์แล้วกดคัดลอก แล้วก็รีเซ็ตครับ ต่อไปให้เราไปที่ Google Chrome หรือ Google ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า วาย ทู มิก ดอท คอม พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ที่ Google ของเรา วาย ทู มิก ดอท คอม แล้วก็ค้นหาเลยนะครับ เมื่อเรากดค้นหาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราเห็นกรอบสี สี่เหลี่ยมอะไรแนวนอนสีแดงใช่ไหมครับ เราก็วางลิงก์ที่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ลิงก์ที่เราคัดลอกมาแล้วก็วางลิงก์เลย โอเคครับ เมื่อเราวางลิงก์มาแล้ว มันก็กดค้นหาให้เรานะครับ ที่เราคัดลอกลิงก์เมื่อกี้มานะครับ เป็นคลิปวิดีโอนี้ ต่อไปเราจะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ด้วยการเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็ให้เราเลือกคำว่าดาวน์โหลด เราก็เลือกอันแรกเลยนะครับ คลิกไปเลย มันก็จะเด้งมาที่โฆษณานะครับ ไม่ใช่โฆษณาดิ เด้งมาที่แอป แล้วก็รีเซ็ตกลับเลยไม่ต้องสนใจ แล้วก็กดดาวน์โหลดด้านบนใหม่ครับ ลิงก์ใหม่ครับ นี่ครับ เราก็ต้องเลื่อน เราต้องเลื่อน เลื่อนหน้าอันนี้ลงมานิดนึงครับ นี่ครับ มันก็ทำการดาวน์โหลดวิดีโอให้เราอยู่ เลื่อนหน้าจอครับ เลื่อนลงมาดูนะครับว่าวิดีโอวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมันดาวน์โหลดให้เรายัง ตอนนี้มันดาวน์โหลดแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็รอหน่อยนะครับโอเคนะครับ คลิปวิดีโอที่เราทำการดาวน์โหลดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็รีเซ็ตกลับเลยครับ ไปที่แกลเลอรี่ของเรานะครับ ครับ เราก็ได้ ได้คลิปวิดีโอที่เราโหลดมาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะทำการ ตัดเอา เอาอะไรอะ เอาเสียงเอฟเฟกต์แต่ละเสียงนะครับ ตัดเป็นท่อนๆของมันเลยครับ แล้วก็จะไปที่ แอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัดใช้แอป KineMaster นะครับ แล้วก็ไปนำคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ คลิปนี้ครับ รอมันทำการคัดลอกแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอก็ทำการคัดลอกเสร็จแล้ว ไปให้เรา กดคลิปวิดีโอเล่นดูนะครับ เนี่ยครับ เราก็ฟังเสียงเอฟเฟกต์แต่ละเสียงไปนะครับ เนี่ยครับ เราก็แยกเอานะครับ ตัดทิ้งไว้ก่อนเลย เราก็ได้เสียงเอฟเฟกต์แรกนะครับ เป็นเสียงตีกลองครับ เมื่อเราได้เสียงเอฟเฟกต์แรกเราก็ทำการตัดเราก็แยกเลยนะครับ แล้วพวกนั้นก็ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ต่อไปก็กดไปที่ layer นะครับ กดไปที่ media แล้วก็ไปที่ พื้นหลัง พื้นหลังเราจะเอาเป็นสีขาวนะครับ โอเค เราก็ลากเต็ม เต็มคลิปวิดีโอเลยครับ โอเค ต่อไปให้เราตั้งชื่อเสียงเอฟเฟกต์นั้นนะครับ สมมติว่าเสียงนี้เป็นเสียง เสียงตีกลอง เอาเป็นตั้งเป็นเสียงตีกลองนะครับ โอเค เราก็ไปที่ layer เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ตัวอักษร แล้วเราก็ไปตั้งชื่อ ไปตั้งชื่อเสียงเอฟเฟกต์นี้นะครับ ว่าเสียง เอฟเฟกต์ เฟกตีกลองเสียงเสียงตีกลอง หรือว่าเอฟเฟกต์เสียง ตีกลอง โอเคประมาณนี้ครับแล้วแต่เราจะตั้งชื่อเสียงเอฟเฟกต์นั้นนะครับ ก็ตกลงเลยแล้วก็เรียกเป็นสีดำนิดนึง เพื่อให้มันดูชัด โอเคนะครับเมื่อเราได้เสียงเอฟเฟกต์เราก็ตั้งชื่อเสียงเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการบันทึกเลยครับ Export เลย โอเคนะครับเมื่อเราได้เสียงเอฟเฟกต์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ รีเซ็ตกลับเลยนะครับแล้วก็ไปที่หัวลูกศรเลย ติ๊กกลับเลยครับรีเซ็ตกลับเหมือนเดิม โอเคนะครับแล้วก็กดเล่นดูครับ เมื่อกี้เราได้เสียงเอฟเฟกต์นี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะตัด ทิ้งนะครับโอเคต่อไปเราก็ฟังเสียงเอฟเฟกต์ใหม่นะครับมันเสียงไง ตรงนี้เป็นเสียง นะครับเสียงที่สอง เราได้เอฟเฟกต์เสียงที่สองต่อไปเราก็ตัดพวกที่เหลือทิ้งก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เปิด เสียงเอฟเฟกต์นี้ดูครับ โอเคครับ เราก็ไปที่ layer เหมือนเดิมเลย ก็ไปที่ media ไปที่พื้นหลัง เลือกพื้นหลังเป็นสีขาวเลยครับ แล้วแต่ ใครจะเลือกพื้นหลังเป็นสีไหนนะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับใครจะเลือกเป็นสีขาวนะ ไปที่ layer เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ตัวอักษรแล้วก็พิมพ์ เสียงชื่อเสียงเอฟเฟกต์นี้นะครับ เสียงเอฟเฟกต์แก้วแตกประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่จะตั้งครับตรงกับเสียงเอฟเฟกต์นั้น แล้วก็มัน สีขาวเราก็เปลี่ยนเป็นสีดำนิดนึง ให้มันดูชัดขึ้นนะครับ โอเคเราก็ทำการบันทึก เหมือนเดิม Export เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ รีเซ็ตกลับเหมือนเดิมครับก็ ติ๊กลูกศรกลับเหมือนเดิม นะครับ เมื่อเราได้เสียงเอฟเฟกต์ที่สองแล้วครับ เราก็ตัดทิ้งนะครับ ต่อไปก็เริ่มเสียงเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเสียงเอฟเฟกต์ที่เราต้องการ แยกทีละเสียงเอฟเฟกต์ไป เพราะมันง่ายต่อการที่เรานำไปใช้ในการตัดต่อหรือทำคลิปวิดีโอของเรานะครับ สมมุติว่าเราแยกเสียงเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์เสร็จแล้วนะครับ ก็ ต่อไปเราจะทำการนำเสียงเอฟเฟกต์ที่เราแยกไว้มาใส่ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ สมมุติว่ายกตัวอย่างเอาคลิปวิดีโอเนี่ยครับ เอามุกยาวๆเลย รอแป๊บนะครับ โอเคครับ เอาคลิปยาวๆเลย
ที่มองไม่ได้เจ้าชู้ แค่เอ็นดูในความน่ารัก
เอาตรงนี้ครับ ก็ไปที่มีเดียเหมือนเดิม แล้วก็เลือก เลือกคลิปวิดีโอที่เรา ไม่ใช่เลือกคลิปดี เลือกเอฟเฟกต์ที่เราบันทึกไว้ ที่เราตัดต่อในคลิปวิดีโอไว้นะครับ จากนั้นก็จะเอาเสียง เสียงแป๊วอะไร เสียงเนี่ยก็ได้ โอเค เมื่อเราได้เสียงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เลือกด้าน ด้านซ้าย ก็ไม่ใช่ซ้าย ด้านขวามือ นี่ไปกดตรงนี้ครับ นี่รูปคีย์เพลงเนี่ย นี่ครับ กดไปเลยแป้ง มันก็จะได้แยกเสียงจากคลิปวิดีโอที่เสียงเอฟเฟกต์ที่เราบันทึกในคลิปวิดีโอเป็นเนี่ยครับสีขาวมันแยกเสียงออกมาเป็นเสียงนี้ เราก็ติ๊กถูกครับ เราก็ลบอันนี้ทิ้งครับ ไม่ต้องการแล้ว เราต้องการแต่เสียงพอ เรากดคลิปวิดีโอเล่นดูครับ
ที่มองไม่ได้เจ้าชู้ แค่เอ็นดูในความน่ารัก ความรักก็เหมือนดวงดาว เห็นเป็นครั้งคราวแต่ไม่เคยหายไปไหนนะจ๊ะ
เนี่ยครับ เราก็จะหยอดเอฟเฟกต์ตรงนี้อีก เราก็กดที่ layer เราก็เลือกที่ media เราก็เลือกเสียงเอฟเฟกต์ที่เราจะหยอดใส่ในคลิปวิดีโอของเราครับ ว่าจะจะเอาเสียงบีบก็ได้เอา ว่าเป็นเสียงบีบนะ แล้วก็แยกดู โอเคครับ แล้วก็เมื่อเราแยกเสียงเอฟเฟกต์ออกจากคลิปวิดีโอเราก็ลบคลิปวิดีโอสีขาวทิ้งไปเลย พอเราได้แยกเสียงออกมาแล้วครับ แล้วกดวิดีโอเล่นดูครับ
ที่มองไม่ได้เจ้าชู้ แค่เอ็นดูในความน่ารัก ความรักก็เหมือนดวงดาว เห็นเป็นครั้งคราวแต่ไม่เคยหายไปไหนนะจ๊ะ
โอเคนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ การ โหลดเอฟเฟกต์มาแล้วก็ทำการตัดต่อแยกเสียงเอฟเฟกต์นั้น แล้วก็ นำมาใช้ในคลิปวิดีโอของเราเลย เราอยากหยอดเสียงเอฟเฟกต์ตรงไหนก็หยอดได้ตามคลิปวิดีโอของเราเลยครับ เนี่ยครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Robot Infinity ด้วยนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ